อีกเรื่องที่ เจดี แวนซ์มีความเห็นที่ดุเดือดแล้วก็ทำให้ชาวโลกไม่สบายใจเนี่ยก็คือเรื่องนโยบายต่างประเทศ นะคะ อย่างเรื่องยูเครนบอกเลยว่า ไม่สนใจว่ายูเครนจะแพ้หรือชนะ แล้วถ้าเกิดฉันมีอำนาจเนี่ยฉันก็จะลดความช่วยเหลือทางการทหาร อีกอันหนึ่งที่พูดก็คือ ฉันจะ กำราบจีน กำราบจีน เรื่องของจีนเนี่ยกับสหรัฐเนี่ย มันมีหลายมิติ แต่ว่า มิติที่จะกลายเป็นการขับเคี่ยวกันรอบใหม่ระหว่างจีนกับสหรัฐน่ะมันมี2เรื่องคือเรื่องเศรษฐกิจแล้วเรื่องความมั่นคง นะคะในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ตอนที่ J.D. Vance ขึ้นเวทีของ Republican เมื่อคืนวัน พุธที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่รับคำเชิญของพรรคให้เป็นรองประธานาธิบดีออกคู่ชิงรองประธานาธิบดีเนี่ย เขาได้กล่าว โจมตีไบเดน กับเดโมแครต ว่าเป็นคนที่ทำให้ เศรษฐกิจอเมริกาตกต่ำและคนอเมริกันต้อง อยู่กับความยากจน นะฮะ ก็คือโจมตีสิ่งที่เรียกว่า นโยบาย การค้าเสรีนะพี่นันเล่าหลายครั้งแล้วว่าไอการค้าเสรีจริงๆแล้วมันก็ทำทั้งเดโมแครตทั้งรีพับลิกันนะ เพราะว่าการค้าเสรีมันเกิดขึ้น การเกิดขึ้นขององค์การการค้าโลกเปิดการค้าเสรีมีการทำทวิภาคีพหุภาคีเยอะแยะไปหมดนะแต่ว่า เวลา J.D. Vance กับทรัมป์พูดเนี่ยมักจะบอกว่ามันเป็นฝีมือของเดโมแครต แล้วก็บอกนะคะว่า เดโมแครตเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมของสหรัฐพังพินาศด้วยการ ย้ายฐานการผลิต ไปไว้ในที่อื่นอย่างเช่นจีนอย่างเช่น Southeast Asia แล้วก็ทำให้คนอเมริกันตกงาน แล้วก็พูดบนเวทีบอกว่าประเทศของเราเนี่ยมีแต่สินค้าราคาถูกจากจีนที่ผลิตโดยแรงงานต่างชาติต้นทุนต่ำๆเต็มไปหมด แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือความผิดพลาดของโจไบเดนและ คนอย่างผมคือคนต้องรับกรรม J.D. Vance มาจากรัฐโอไฮโอซึ่งเป็น Rust Belt นะคะเป็นรัฐสนิมเกาะก็คือพวกโรงงานเคยอยู่แล้วก็ย้ายออกมาตั้งที่จีนที่ไทยที่มาเลเซียที่เวียดนามแล้วคน รุ่นพ่อรุ่นแม่แวนซ์ก็ตกงาน นะฮะ อันเนี้ย แวนซ์ก็โทษ เดโมแครต จริงๆโจไบเดนก็ไม่ได้เป็นผู้นำเนาะตอนนั้นนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ก็คือว่าเนี่ยเป็นคนสนับสนุน เขตการค้าเสรีคือเดโมแครตก็จะถูกมองว่าเป็น liberal progressive เปิดกว้างอะไรเงี้ยก็ต้อง connect กับทั้งโลกใช่ไหมแต่ว่าแวนบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นถ้าทำแล้วมันทำให้คนของเราเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เลย ลามมาถึงบอกว่าถ้าเกิด ฉันได้เข้าทำเนียบขาวเนี่ย ก็จะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกันนะฮะซึ่งเราก็เห็นสัญญาณมาก่อนหน้านั้นแล้วรวมถึงสัญญาณจากโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าจะขึ้น ภาษีสินค้าจากจีน ให้เป็นร้อยละ60อีกร้อยละ60ขออภัยอีกร้อยละ60ก็หมายความว่า แต่ก่อนเนี่ย ถ้าสินค้าจีน100 บาท เข้าไปขายในสหรัฐ ต่อไปมันจะกลายเป็น160 บาท นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็ทำให้จีนเนี่ยเจ็บหนักเพราะว่า สหรัฐเป็นตลาดใหญ่ของจีน การที่ทรัมป์ประกาศว่าจะขึ้น ภาษีสินค้านำเข้าจากจีนอีกร้อยละ60มันจะส่งผลกระทบต่อ อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของจีนอย่างแน่นอนนะคะทรัมป์เนี่ยพูดเรื่อง 60% ตอนให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg Business แต่ออกมาแก้บอกว่าฉันไม่ได้ขึ้น 60 ฉันจะขึ้น 50 แต่ 50 ก็หนักนะ 50 ก็หนัก แล้วก็สิ่งที่ทรัมป์จะทำอีกก็คือการ เขาเรียกพยายามดึงเอา พวกฐานการผลิตหรือว่าโรงงาน กลับมาที่สหรัฐที่เขาเรียกว่าเป็นการ decoupling นะคะก็คือแยกห่วงโซ่อุปทานการผลิตของสหรัฐออกจากจีน ไม่ให้พึ่งพาจีนมากเกินไปนะเพื่อที่จะ make America great again นะคะก็คือเป็น นโยบายหลักของ Republican ที่นำโดยโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ J.D. Vance ในขณะนี้ นี่คือท่าทีแข็งกร้าวทางด้านเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับจีนเนี่ย ก็มีประเด็นไต้หวัน คือไต้หวันเนี่ยพี่นาก็งงๆอยู่2วันแล้วเพิ่งตั้งสติได้เพราะว่า J.D. Vance กับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพูดขัดกัน จำได้ไหมว่า2วันก่อนที่เราให้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของ นายกรัฐมนตรีไต้หวันไป เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg Business บอกว่า ถ้าเกิดจีนบุกไต้หวัน ถ้าไต้หวันอยากจะให้สหรัฐคุ้มครองต้องจ่ายค่าคุ้มครองมา ในวันเดียวกันเนี่ย J.D. Vance บอกว่าจะปกป้องคุ้มครองไต้หวันอย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าดูเหมือนตอนนี้ทั้งสองคนจูนกันแล้วหลักๆรวมๆเลยนะ ก็คือ สหรัฐ จะ ปกป้องไต้หวันก็คือทำยังไงก็ได้เพื่อสกัดอิทธิพลของจีน เพราะฉะนั้น อย่างยกตัวอย่างแวนซ์เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ ในสื่อของอเมริกาเป็นสื่ออนุรักษ์นิยมก็คือสถานีโทรทัศน์ Fox นะฮะบอกว่าจีนเนี่ย คือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐแต่ว่าไบเดนเนี่ยละเลย แล้วก็เคยเขียนเรียงความบทความลงใน Op-Ed นะคะ Op-Ed ก็คือหน้าแสดงความคิดเห็นที่อยู่ตรงข้ามกับ คล้ายๆบทบก.นะคะ หน้า Op-Ed ของ New York Times โจมตีรัฐบาลไบเดน ที่ให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot กับยูเครนแทนที่จะให้ไต้หวัน ทำให้ไต้หวันต้องตกอยู่ในอันตรายหากถูกจีนบุกนะฮะอันนี้คือจุดยืนของแวนซ์ แล้วก็ โดยรวมเนี่ยอย่างที่พี่นาสรุปไปเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์กับแวนซ์เนี่ย ต่อ นโยบายต่อจีนพ่วงไต้หวันเนี่ยก็คือ ทำยังไงก็ได้เพื่อให้สกัดอิทธิพลของจีน แล้วก็ พอเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็เห็นสัญญาณความไม่พอใจจากจีน นะอย่างเมื่อวานเนี่ยออกมาแถลงนะคะโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนออกมาแถลงลินเจียนออกมาบอกว่าจีนจะ ขอยกเลิก วงคุย เรื่องการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐ คือนัดกันไว้แล้วแล้วก็ ฉันไม่คุยแล้ว เดี๋ยวรออารมณ์ดีกว่านี้ค่อยคุยนะฮะแล้วก็ยังไม่บอกว่าจะคุยเมื่อไหร่ แต่ ไอ้เรื่องไอ้ สัญญาข้อตกลงไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์เมื่อวานเราดูรายการไปแล้วเนาะใครที่อยากจะดูรายละเอียดไปดู คลิปของเมื่อวานนะดูกันเยอะๆแล้วสมัครสมาชิกด้วย <laughs> แต่ว่า พอจีนบอกว่าคือพอท่าทีของทรัมป์กับแวนซ์เนี่ยทำให้จีนเริ่มไม่สบายใจแล้วก็ต้องออกมาเป็นการตอบโต้อันแรกก็คือบอกว่าจะ ไม่คุยนะไอ้ที่นัดไว้อะฉันขอเลิกก็คือเรื่องของการ ไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ขอเลิกไปก่อน ซึ่ง อันเนี้ย มันจะกลายเป็นปมปัญหาในอนาคตหรือเปล่า มองไประยะ ใกล้ๆกลางๆต่อจากนี้เพราะว่า เกิดขึ้นในวันที่จีนกำลังเป็นมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์ เราให้ดูตัวเลขเมื่อวานนะคะ เป็นข้อมูลจาก Center for Arms Control and Non-Proliferation ที่บอกว่า เปิดเผยเมื่อพฤษภาคม 2023 ก็คือปีที่แล้วเนี่ยจีนตอนนี้มีหัวรบนิวเคลียร์ 500 หัวแล้วนะคะ แล้ว ถ้ายังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ใน ระดับนี้อยู่เนี่ย ในปี 2030 หรืออีก 6 ปีข้างหน้าเนี่ยจีนจะมีเพิ่มเป็น 1,000 หัวรบ แล้วจะเป็น 1,500 หัวรบ ในปี 2035 หรือประมาณ 10 ปีต่อจากนี้ ซึ่งเร็วมากเร็วกว่าที่สหรัฐคาดการไว้นะคะ แล้วถ้าเกิดยังพัฒนา ความก้าวหน้าทางด้านนิวเคลียร์ในระดับนี้คาดว่าภายในปี 2050 จีนจะมีศักยภาพทางด้านนิวเคลียร์แซงหน้าสหรัฐ หมายความว่าการที่จีนบอกว่าฉันจะไม่คุย เรื่องควบคุมอาวุธนิวเคลียร์กับเธอแล้วนะสหรัฐเพราะว่าทรัมป์กับแวนซ์มีจุดยืนกับฉันแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้โลกเนี่ยตึงเครียดมากขึ้นเพราะว่านี่คือมหาอำนาจนิวเคลียร์นะคะถ้าเกิดเราไปดูกราฟอันนี้เราจะเห็นเลยว่ามหาอำนาจนิวเคลียร์ใหญ่ๆ3ชาติเนี่ยก็คือรัสเซีย 5,580 หัวรบสหรัฐ 5,044 หัวรบส่วนจีนตอนนี้มี500แต่ว่าถ้าพัฒนาในเพสนี้ในระดับนี้ อีกไม่นานเนี่ย จะแซงหน้าสหรัฐนะคะ